ข้อดีของการทำ Pico มิจิขาวใสมัดรวมมาให้ตรงนี้แล้วจ้า มาจะมาเมาให้ฟังนะ การทำ Pico นะคะ ข้อดีก่อนเลยอย่างแรกมันเป็นเครื่องที่เขา confirm แล้วทั่วทั้งโลกนี้เลยนะว่า มันมีพลังงานที่โฟกัสเม็ดสี ทำให้เม็ดสีเกิดการแตกตัวได้เนี่ย มาเถอะจ้ะถ้าใครมีปัญหาเรื่องเม็ดสีเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้รับรองขาวใสแน่นอน ถัดมามันทำแบบที่ smooth มาก เพราะว่าเราต้องเลือกแล้วในตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกตำแหน่ง intimate เนี่ยมันคือความที่มันแบบ sensitive มากๆ การจะเลือกเครื่องเลือกโหมดต่างๆสำหรับดูแลน้องสาวเราก็ต้องเลือกด้วยความละมุนละม่อมอะไรที่มันแบบบาดเจ็บเราก็ไม่ใช้เราต้องดูแลเขาอย่างอ่อนโยนอ่อนหวานที่สุดสำหรับบริเวณที่มัน sensitive มากๆ เพราะฉะนั้นไม่เจ็บแน่นอนจ้าสาวๆ อันนี้เนี่ย confirm นะคะ และถัดมาเราก็จะนอนแป๊บเดียวคิดว่าจะแบบโอ้ต้องเกรงนานใจแล้วฉันจะทำหัตถการอะไรเจ็บปวดรวดร้าวนานมากน้อยแค่ไหนแป๊บเดียวเธอเชื่อไหมเสร็จแล้วจ้ะสวยเลยนะขาวใสแบบแล้วเห็นผลเร็วมากนะ คือจริงๆแล้วถ้าปัญหาไม่ได้เยอะมากเนี่ยหลังทำไปนะคะ ประมาณสักสามวันห้าวันเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเริ่มมีการผลัดเซลล์เกิดขึ้น แล้วถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีการปรับเม็ดสีแบบระยะยาวถาวรได้ร่วมกับการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนะ และที่สำคัญข้อสุดท้ายราคาน่ารักมากบอกเลย มีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆ มีของแถมอะไรเต็มไปหมดเลยจ้ะ มาให้น้องเขามาเล่าให้ฟังแล้วมีโปรอะไรบ้างแล้วกันเนอะเพราะว่าโปรแต่ละเดือนก็จะแตกต่างกันไปใครพลาดเดือนนี้ เดือนหน้าอยากจะได้โปรเดิมก็ไม่ได้นะจ๊ะยิ่งคิดเร็วยิ่งประหยัดเร็วยิ่งสวยเร็วจ้ะ